สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะครับ นี่ก็พาน้องเลิศลักษณ์มาเล่นกับ สาวครับ โอ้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 ปีใหม่เห็นน้องเลิศลักษณ์มานี่ เล่นมาหาเลยครับ
มาแต่เย็นว้ายมา
ไปแล้วพากันไปเสียถอย
ไปเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วถอยเลิศลักษณ์ถอย
โอ้ยพากันไปแล้วพุ่น
ไปพูดแล้วไปพูดแล้วโอ้เลยไปหาแม่ฟ้าใสแล้วครับ
โอ้เลยตับเลย
โอ้
กูขาไปเลยมามามา มากัน มาเพ่เพ่เพ่
ผู้สาวนี่พาผู้ บ่าวแล่นไปทางไหนเนาะนี่เนาะ
ปัดลูกเขามาหาแม่ปัดถ้ากากว่า
<laughs> โอ้
มามามา
แล่นมาหาแม่ฟ้าใสครับนี่
มามามา
ยืนกินอ้อยนะแม่ฟ้าใสครับ
มา
บ่ไปอยู่กับผู้สาวครับนี่
เอาเดี๋ยว
มาอยู่กับแม่ฟ้าใสครับ โอ้ยยืนกินอ้อย ชิวๆเลยครับนี่ โอ้ พี่แซ่บเนาะรักเนาะ เป็นทางเขากินครับ บรรยากาศมันนี่ฝนก็ตกครับมันนี่
เอาเลิกรักก็มานะมามา
ติดแม่ฟ้าใสว่าไป โอ้ย ไม่ได้กินอ้อยโดนแล้วครับนี่ โอ้เสียงหย่ำไหม คือสีแซ่บเนาะรักเนาะ โอ้ผู้สาวปีใหม่พามาหาแม่ฟ้าใสยังบ่ออกจากแม่ฟ้าใสเลยเนาะรักเนาะ พูด จับเมียงแม่ฟ้าใสนั่น
รถติด ที่หน้ากันลงไปเอา ที่ไปรถแล้ว แต่มันก็เฮ็ดทางลง เป็นทางคอนกรีตไปนะลงก็ได้
มาเดินทางเที่ยวพันแม่จากของเลยบัด
นั่นขึ้นได้
เฟียเป็นแม่เจ้าของเลย
ผมมาหาเพื่อนเลย
<laughs>
พี่สาวๆก็อยู่พี่นะ
ถ้าหาป้าบอกว่า ไปเอาเนี่ย เพราะว่า เขา ป้าไว้
เอ้ยแม่ฟ้าใสก็บ่ เฮ็ดน้องน่ารักครับนี่ติดน้องน่ารักครับแม่ฟ้าใส อยากมีน้องให้ เตาบุญบ่แม่ฟ้าใสนี่ โอ้น เอาป้อนป้อนป้อนแม่ฟ้าใสนะลูก
ไปล่ะ แม่ฟ้าใสขึ้นไม่ถูกอีก
<laughs>
นะ แม่ฟ้าใสขึ้นไม่ถูก
อายุนะผู้สาวอยู่แลนหางสีเกเรมานี่เลย
มาหาแม่ฟ้าใสดีกว่าสิ
แมน มาหาแม่ฟ้าใสดีกว่า
ที่รถหลัก มาเล่นกับแม่
บ้านแม่เจ้าของเลย
เป็นว่าแม่เจ้าของอายุกับน้องวะ
<laughs>
นี่ไหนให้อย่างเล่นน้ำแม่
อยากเล่นน้ำแม่
โอ้มาอ่อนพ่อแม่เฒ่าสิ
<laughs>
อ่อนพ่อแม่เฒ่า
เด็กหน่อยม่อนแม่เฒ่า
เฒ่าก็อยู่ครับ
เออมีตัง ยังลูก
เขาอยู่คนท่านเกี่ยวครับ พูด นวดอันข้างเขามาเลย แม่ฝากใจกับใจดี ใจดีแท้ ไม่ได้ดูเป็นหลานตัวนี้เนาะ
นี่ ไปหาผู้สาวตีละลัก หือ ไปหาผู้สาวตี เอ๊ะเอ๊ะ เราไปหาผู้สาวไป ไปมา มาลงมา
หลังเขาบ้านที่
โอ้ยไปหาแม่โอ้ย ให้ไปหาผู้สาวบ่อยากไปเลยครับ บ่อยากออกจากข้างแม่ฟ้าใสเลยครับนี่ เฟียแต่แม่ฟ้าใสเลยครับบ่ได้สนใจผู้สาวเลยครับ ไปไปไปหาผู้สาวไปมามามา มา มาลงมามาไปหาผู้สาวไป โอ้ย สิพาไปหาผู้สาวบ่ไปเลยครับนี่ เดี๋ยวรักติดแม่ฟ้าใสแล้วนี่ ถอยยังไม่ใส่ แม่ฟ้าใสก็ใจดีใจดีนะครับนี่ เห็นน้องเลิศลักษณ์มาหา ไปอยู่น้ำน้องเลิศลักษณ์ครับ ไปพุ่นลูกผู้สาวอยู่พุ่น ไปแล้วไปแล้วไปโคยาแล้วไปโคยาแม่ฟ้าใสแล้วโอ้ไปลักอ้อยพออูดกิน ดึงออก ดึงออกไปลูกดึงออกไป ปะปะ ไปไปเดี๋ยวเพื่อนเอาให้กิน ดึงออกว่าอะไรครับใส่ปากคาบเอาครับใส่ปากคาบดึงเอาครับนี่ <laughs> ไปแล้ว โอ้ไม่เห็นผู้สาวไปอยู่กับผู้สาวเลยครับ ไปหาผู้สาวไปลูกไปมา ลงมามามาไป ไปหาผู้สาวไป ไป ไปปะมา คุณผู้สาวถ่ายคุณหรอไป มา คุณผู้สาวนั่งอยู่คุณหรอครับไปแล้วไปแล้ว นี่ได้เป็นตาตีครับ
ว่าวเลือดรักมันขาใหญ่กว่า ขาใหญ่กว่าพี่ปี
ขาใหญ่คือพอ โอ้เป็นหยาดน้ำปากสาวเสย ชวนกันไปใส่อีก
หาผู้สาวจอดอยู่โอ้คิดอะไรได้ เอาอย่างนั้นเลยด้วยดีกว่า
ตามตัวลอยครับมานี่
ไม่ยาก
สาวเนี่ยเราก็น้ำก้อนเนี่ย
ผู้สาว
สาว
หยาดอ้อยน้ำผู้สาวครับ
แล้วกินอะไรอยู่ ของหวานมากครับ อ้อยคือมากเลย กล้วยข้างอ้อยของหวาน นะผมไม่งาน
เก็บงานออกมาอย่าง
ไปดูไปไปเล่นน้ำมู ไปเดี๋ยวไปเที่ยวไก่ไปที่ไหนเนี่ย ไปพี่ปีถามมึง
ขึ้นรถหนีบ่ไปไหนแหละเจ้าดินแล้ว
เขาดิ้นล่ะไปดูกับพ่อ
แล้วลงไปพ่องัวนี่
อุ้มบุญไปที่ไปหอดบ้านโรงพยาบาลผู้ใดแต่ว่า อันรถอ่อนพูดแต่มันอ่อนบ่อ่อนไปไกลเติบ
โอ้บุ้งผู้สาวนอน
ไปไม่ได้ นอนกินกับเป็น เรียบร้อยแท้
เดี๋ยวพี่เลิศลักษณ์กระทับลุกขึ้นบ่ได้เด้อ
เออดีกว่า เอาไม่กินอีกแล้ว
เอาพี่ตีนอน นอนนอนนอน
พี่บัวบานมาหาแล้วครับ
นอนเล่นนอนเล่น
ปีใหม่ออกมา
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไปแล้วเห็นผู้เบาแล้ว
ฝากติดตาม ช่องพายเลิศลักษณ์ด้วยนะครับ 1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของครอบครัวพายเลิศลักษณ์นะครับ
ต้อนรับเลยบัดนี้
ผู้บ่าว
สวัสดีครับ
หาผู้บ่าวเลยเนาะพี่รักเลย
ตัดทางเลย ตัดทางลงบัวบานเลย
ที่มาผู้สาวบุญแม่
รับหน้าที่เขาเลย